รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการการถ่ายทำรายการโทรทัศน์ตามที่หน่วยงานรัฐกำหนด ก่อนการถ่ายทำรายการ พิธีกรผู้ร่วมรายการและทีมงานทุกคนได้ปฏิบัติตามมาตรการก่อนการถ่ายทำรายการโดยครบถ้วนแล้ว ช่อง 7 HD บริษัทกันตนา ไฮลักซ์รีโวดับเบิลแคป เสนอ เรื่องบางเรื่องที่มองว่าเล็กอาจเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวที่ทำให้เกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โต และน้ำผึ้งหยดเดียวหยดนี้ล่ะครับที่เราพร้อมช่วยคุณไกล่เกลี่ยโดยพิธีกรอารมณ์ดีพร้อมด้วยซุปตาอารมณ์ขันในรายการ มโนสาเร่ซุปตาพาไกล่เกลี่ย ร่วมเสนอโดย Hilux Revo Double Cab ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมโนสาเร่ซุปตาพาไกลเกลี่ย
ซุปตาพาไกลเกลี่ย
นึกภาพตามผมนะ
อืม
บ้านทาวน์เฮาส์
ค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่ข้างบ้านชนกันนะทีนี้เป็นเรื่องของหลังบ้านชนกัน
ตามธรรมดาส่วนใหญ่จะมีปัญหาคือบ้านติดกัน
ที่มีปัญหา
อันนี้หลังบ้าน
อืม
หลังบ้านชนกัน
ชนกัน แสดงว่า
ใช้รั้วเดียวกัน
คนละซอยบ้านอยู่คนละซอย
คนละซอย
อืม
เคยมีประสบการณ์หรือเคยผ่านประสบการณ์เหล่านี้มาบ้างไหม
ส่วนใหญ่แทบจะร้อยทั้งร้อยไม่รู้จักกันเลย
เพราะว่าไม่ทัก
ไม่ใช่มันไม่เห็นกันถ้าสร้างที่เป็นครัวเลยนะเป็นครัวแล้วมีกำแพงติดจะไม่เห็นหลังบ้านเลยจะไม่รู้จักกันเลยส่วนใหญ่
ใช่
โบลิ่งล่ะ
ของหนูอะบ้านเดี่ยวหนูอะหลังบ้านมันจะติดกับอีกโครงการหนึ่งคือคนละโครงการนะคะแต่ว่าหลังบ้านชนกันของเขาไม่มีปัญหาแต่ของเราอะมีเพราะว่าพอเขามาสร้างเป็น3ชั้นอะมันบังทิศทางลมหมดเลยค่ะหนูอยู่ในบ้านที่แบบจากที่ลมโฟลว์ก็ร้อนแต่ด้วยความที่เราก็เข้าใจว่ามันไม่ใช่ที่เราอะเราก็โอเค
ไปว่าอะไรเขาไม่ได้
ไม่ว่าอะไรใช่
เขาก็สร้างตามกฎหมาย
ใช่
ตามที่กฎหมายกำหนด
คือแล้วโครงการเป็นคนสร้างด้วยคนที่มาซื้อก็ไม่ได้ทำอะไรผิดไงเราเข้าใจเราก็เลยโอเคไม่เป็นไร
ถูกต้อง เอาถ้าคิดอย่างนี้ได้ก็ดีนะแต่
อันนี้มีปัญหาอะไรเหรอ
สุดท้ายก็เป็นปัญหาไปชม VTR กันครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อรุตนะครับ ก่อนผมจะซื้อบ้านนะครับ ผมก็ได้คิดแล้วคิดอีกนะครับว่าจะไม่ให้มีปัญหากับเพื่อนบ้านโดยเด็ดขาดเลยนะครับ ทีนี้ครับผมเลยตัดสินใจแก้ปัญหานะครับ โดยซื้อบ้านเป็นแบบโซน private เลยนะครับ แต่ก็หนีไม่พ้นนะครับ ต้องมาเจอกับปัญหาจนได้
สวัสดีครับผมชื่อทักตอนนี้ผมมีปัญหากับเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับหลังบ้านผมอยู่ๆเขาก็หาว่าบ้านผมสร้างมลพิษทางอากาศให้กับบ้านเขาจะมาหาเรื่องกันเพื่อ
ถ้าเขาจะบอกว่าผมหาเรื่องเหรอครับ ผิดแล้วล่ะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยเขาอะสร้างความเดือดร้อนให้กับผมก่อนนะครับ คุณลองคิดดูนะครับว่าถ้าเขาจะต่อเติมบ้านหรือทำอะไรเกี่ยวกับบ้านก็แล้วแต่เนี่ย ผมจะไม่ยุ่งไปเลยนะครับ แต่ทีเนี้ยเขาดันทำปล่องควันนะครับ เข้ามาในบ้านของผมนะครับ ซึ่งแบบเนี้ยมันทำได้ด้วยเหรอครับ
โหคุณป่องก็ป่องผมติดก็ติดที่หลังบ้านผมผมไม่ได้ไปติดหลังบ้านเขาซะหน่อยแล้วก็อีกอย่างบ้านที่ไหนเขาก็ทำกับข้าวกันทั้งนั้นแหละเรื่องกลิ่นเรื่องควันมันเรื่องปกติคุณอย่ามาเยอะดีกว่านะ
เขาจะมาบอกว่าผมโวยวายเหรอครับเขาสิครับเห็นแก่ตัวทำไมผมต้องมานั่งฉุนนั่งทนดมกลิ่นกับข้าวเหม็นๆบ้านเขาล่ะครับและอีกอย่างนะครับเสื้อผ้าที่ผมตากไว้หรือแม้กระทั่งตัวนี้นะครับ อือหือ เหม็นเหม็นเหม็น
มากเลยครับ
ผมไม่รู้แหละถ้าเขาไม่ยอมแก้ไขนะครับผมฟ้องเขาแน่
อยากให้ผมแก้เหรอใจผมแก้อะไรก็ในเมื่อมันไม่ได้เสียแล้วมันก็ไม่ได้พังอ่ะถ้าเขาอยากจะแก้นะก็ให้เขามาแก้เองแต่ถ้าอยากจะฟ้องผมเหรอก็เชิญเลยครับ
เอาแล้ว
เอาละสิ
ผู้ชายด้วยกันทั้งคู่
เป็นเรื่อง
น่าจะแรง
กลิ่น
แต่ไม่นะบอกแขกรับเชิญนะไม่มีมาต่อยกันนะ ไม่มีมาอยู่ๆคุยกันแล้วไม่พอใจกระโดดชกกันเลยไม่เอานะ
ทำได้แต่ถ้าจะทำใส่ลุงลงคนเดียว เพราะเขาแข็งแรง
ใช่
เขาชอบท้าให้คนต่อยท้องเขาอย่างนี้เป็นต้น นี่โอ้ย เห็นไหม
ไม่กล้าเล่นต่อ
เล่นบ้างไหม
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเขาไม่รู้ว่าท้องลุงแข็ง
เฮ้ยลองดู
ต่อยแรง
ต่อยเต็มหมัดได้เลย
ต่อยตรงท้องนี่ตรงนี้นะ
ตรงนี้นะ
มีคนเคยต่อยไอ้ต่อยท้องต่อยท้อง มาล่อที่โครง
นี่เอาท้องเขาชอบให้ต่อยต่อยจริงๆเลยต่อยเลยเก่งนานแล้วเร็วๆต่อยเลยต่อยเลย
แค่นี้ลุงลงบอกไม่สะเทือนแรงกว่านี้ได้โบลิ่ง
เห็นไหม
ต่อยแรงที่มันเบาไปอ่ะมันเบาไปอ่ะ
มันแรงแล้ว
เมื่อกี้แค่5ต้องการ10
เอาเลย
จริงเหรอ
เอาเลย เขาแข็งแรงๆเร็ว
3ทีแรง
ๆพอแล้ว
1 1 2
พอแล้วขอโทษค่ะ
เฮ้ยเขาชอบ
เฮ้ยแข็งมาก
เฮ้ยก็นี่ไงเขาพยายามจะบอกว่าท้องเขาแข็งขนาดนี้และที่อื่นแข็งขนาดไหน
เฮ้ยลุงลงแข็งแรงมาก
หมายถึงหัวแข็งคนหัวแข็ง
ไม่ลุงเล่นตลอดเวลา
ลุงไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
จริงเหรอ
ใช่ เล่นอะไรไม่เจ็บ
ก็คนเขาท้องแข็งจะให้แซงเจ็บได้ยังไงล่ะพี่มิกดูโบลิ่งดีกว่าไม่รู้มือไม้เป็นอะไรบ้างไหม
เราไปพบกับคุณรุตและคุณทัศน์เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญครับ
ก่อนคุยอะโบลิ่งอยากให้พิสูจน์กลิ่นเสื้อ คุณรุตอะ
ลองดูก่อนไหมครับ
คุณลุงลองไหมคะ
ลองไหมครับ
ไม่ลมเหรอ
เชื่อแล้ว
วันนี้ไม่ทะเลาะกันนะอยากจะให้มาไกลเกลี่ย
ถ้าอยากต่อยกันเมื่อไหร่ต่อยท้องลุงลงอย่างเดียว
แบบว่าไหวแล้วแบบว่าเรียกลุงลงมาเลยเดี๋ยวจะให้ต่อยท้องฟรีเลยโอเคนะ
อ่ะเชิญฮะคุณรุต
คือมันเป็นเรื่องความเห็นแก่ตัวของคนนะครับ คือผมอ่ะอุตส่าห์ซื้อบ้านที่เป็นแบบโซน private นะครับเป็นทาวน์โฮมนะฮะเป็นหลังมุมใช่ไหมฮะซึ่งหน้าบ้านเนี่ยมันจะไม่ติดกับใครเลยใช่ไหมครับเพราะผมอ่ะอยากได้บ้านที่มันเงียบสงบครับ
ไม่เงียบสงบไม่ไปอยู่วัดละครับไม่ไปอยู่วัดละครับ
อะไรคุณอะไร
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆอ่ะต่อ
นี่คุณต้องกินท้องรอถ้าแบบว่าไม่พอใจต่อยก่อนเลยต่อยท้องลุงก่อนเลยสบายใจ ใจเย็น ถ้าไปอยู่วัดไม่ได้เพราะเขาซื้อบ้านแล
เขาซื้อบ้านแล้ว
้วคุณต้องเข้าใจด้วยคุณพัด
แล้วเขาไปทำอะไรให้มันเกิดความวุ่นวายถึงตัวคุณ
มันทำอะไรครับ
ก็คืออย่างนี้ครับคือเขาสร้างเป็นครัวปิดหลังบ้านใช่ไหมครับทีเนี้ยผมไม่ได้ว่าอะไรหรอกครับแต่ทีเนี้ยผมไม่เข้าใจว่าไอ้ปล่องดูดควันเนี่ยครับทำไมเขาต้องหันมาทางหลังบ้านของผม
อ่ะฮะ คือเวลาเราทำอาหารมันมีที่ดูดกลิ่นอาหารอย่างเงี้ยเหรอแล้วมันพุ่งเข้าบ้านคุณเลย
ใช่ครับเป็นลักษณะเป็นงุ้มอย่างเงี้ยฮะ
อ้าวแล้วทำไมคุณไม่หันมันขึ้นฟ้าล่ะ
ไอ้ปล่องพวกนี้มันส่วนใหญ่มันจะขึ้นฟ้านะ
มันจะได้ไม่เหม็น
ผมไม่ได้ทำไงพี่ผู้รับเหมาทำ
อ้าว
คุณทำไมไม่บอกคุณรับเหมาเฮ้ยมันไปจิ้มบ้านเขาเดี๋ยวบ้านเขาก็ด่าผมมาสิ
หรือย้ายให้มันไปทางอื่น
ก็ตอนที่ผู้รับเหมาทำผมไม่ได้อยู่บ้านผมออกไปทำงานข้างนอก
อ้าวคุณชัดจะมาปัดความรับผิดชอบแบบนี้ไม่ได้นะก็คุณเป็นเจ้าของปล่องปล่องติดอยู่ที่หลังบ้านคุณ คุณก็ต้องรับผิดชอบสิ
แล้วเวลาที่คุณไปบอกว่ากลิ่นมันเข้าบ้านคุณเขามีปฏิกิริยาตอบสนองยังไง
ก็เหมือนแบบเขาทำเหมือนแน่นิ่งอะครับเหมือนแบบ
เหมือนไม่สน
ไม่ได้สนใจอะไรเงี้ยฮะ
คุณเป็นอากาศธาตุอะไรยังไม่รู้เรื่อง
ประมาณนั้นนะครับคือแบบบอก
เหรอ
แต่ผมชอบคำพูดเขานะเขาบอกให้ไปเอาเรื่องกับผู้รับเหมาดิ
ทำไม ไม่ได้นะมันทิ่มไปบ้านเขาไม่ได้นะ
ก็ผมไม่ได้ทำอ่ะพี่
อ้าวแล้วเรารู้ว่ามันเป็นปัญหานี้เราคิดจะแก้อะไรให้เขาบ้างไหม
ก็ไม่แก้ครับ
อ้าว
ก็เขามาพูดไม่ดีกับผมอะพี่
คุณไปพูดไม่ดีกับเขาก่อนเปล่า
อ๋อคุณไม่ดีกับเขาเหรอ
ไม่จริงอะครับผมก็บอกเขาดีครับ
ไม่แต่จริงนะตะกี้ตอนเปิดรายการอะคำที่คุณรุดพูดคำแรกเลยคือมันเป็นเรื่องของคนเห็นแก่ตัวคือคุณจั่วมาแบบ
ว่า
ใช่ครับ
เนี้ยคน
ใช่ใช่คน
เราไม่เสียม
อื่นจะไม่อยาก
ฟังอ่ะพี่คนฟัง
เรามาไก่
คุย
อ่ะครับ
เกลี่ยเราไม่เสียม
ไม่ จริงๆคือจะบอกว่า
จู
โบลิ่งมาพูดอย่างนี้คุณลุงเขาไม่พอใจนะเนี่ยโบลิ่ง
โบลิ่ง ลุงลงเอาท้องมา
ใส่ท้องลุงไงใส่ท้องลุง
ลุงลงเอาท้องมา
ต่อยกันครับต่อยกันครับ
นี่ก่อน งานนี้แขกรับเชิญทะเลาะกันเพราะว่าพวกนี้แหละพวกเรานี่แหละ เฮ้ยใจเย็นๆคุณเถียงกันได้แต่ว่าเดี๋ยวเถียงกันเราจะจับใจความนิดหนึ่งว่าจะเป็นยังไง
ครับ
อ่าฮะ
อ่ะเขาบอกว่าเขาไม่ทำ
ไม่ทำเหรอ
เพราะว่าช่างมันทำไปแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวกับเขาเขาว่า
อืม
ใช่ครับช่างมันทำครับ
แน่ใจเหรอ
แน่ใจ
เก่งนักใช่ไหม
เก่งผมเก่งอยู่แล้วเอาสิคุณก็นัดมาเลยกี่โมง
ไปเจอที่ศาลไหมล่ะ พรุ่งนี้ไหมล่ะ 9 โมงไปไหมล่ะ
นัดเวลามา เอามาสิเดี๋ยวผมโทรเรียกทนายเลยนัดเลยดีกว่า
เดี๋ยว ท่าทางจะไม่จบดีแล้วเราเริ่มไกล่เกลี่ยดีกว่า
อยากให้มันไปศาลหลุดจากเราไปเลย
ไม่ได้ก่อนที่ถึงขั้นศาลเราต้องทำหน้าที่เราก่อน
อ๋อเคลียร์ให้จบเพราะอะไรกันเราไม่อยากให้เขาไปศาลกัน
เคลียร์ให้จบ ใช่
เออ
สงสารท่านท่านงานเยอะแล้ว
ใช่
งั้นเริ่มไกล่เกลี่ยฝั่งคุณรุตก่อน
เอาใครก่อน คุณรุตก่อน
อ่ะเชิญครับ
ค่ะ
โอเค
ครับ
ลองคิดในแง่ดีสิเขาปล่อยควันใส่เราใช่ไหมเราก็ประหยัดค่าน้ำหอมไงวันนี้ก็กลิ่นกะเพรา
จะเอาบ้างไหมล่ะเราอะ
วันนี้ก็กลิ่นปลาทู
พรุ่งนี้กินข้าวผัดกุนเชียง
เอา ถ้าเป็นอย่างนี้แหละอาจารย์
มันเหมือนจงใจถูกไหมฮะงุ้มอย่างนี้เลย
เราเคยทำอะไรให้เขาไม่พอใจปะคะ
มโนสาเร่ซุปตาพาไกลเกลี่ย